สวัสดีครับ โอ้เก็บสายบัวตัวนี้ นี่ครับคืออาชีพเก็บสายบัว เอาไปขายบ่เอาไปกิน โอ้
น้ำลึกครับ
ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้สายบัวแดงนะครับกำลังออกเต็มไปหมดเลยนะครับ สายบัวก็เป็นอาหารที่ชาวอีสานนิยมรับประทานนะครับ ใช้ทำเมนูได้หลายอย่างนะครับ ตั้งแต่การนำสายบัวเนี่ยไปแกงเป็นแกงส้มนะครับ หรือจะเอาไหลบัวเนี่ยไปตำเอาสายบัวไปกินกับส้มตำเป็นต้น หรือแม้กระทั่งสามารถที่จะยำทอดเป็นเทมปุระสายบัว เอาสายบัวเนี่ยไปประกอบอาหารได้หลากหลายมากมายจริงๆครับ พ่อสายบัวนี่ยาวปานใดครับเนี่ย
ยาวครับ
จักเมตร
ประมาณ เมตรว่าสองเมตรว่านี่ สองเมตรเนาะ
ป๊าดลึกมากเลยครับ
น้ำเลิกเด้นี่ โอ้ว่าวตัวงามเลยแจกพอดีแล้วเสียแจก แต่ว่าวอีกธนูดังดีพุ่น
สายบัวเอาไปประกอบอาหารครับ
เออเอาไปผัดเอาไปทอดเอาไปอะไรไม่รู้ เออว่าวโอ้ตก
ที่บึงพันขันแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของคนในพื้นที่บ่อเกลือพันขันนะครับ เนื่องจากว่าภายหลังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็มีการสร้างเขื่อนกั้นน้ำชลประทานนะครับ ก็ทำให้บ่อเกลือที่เคยเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมต้มเกลือสินเธาว์นะครับ ก็ยุติบทบาทลงไป การประมงพื้นบ้าน ก็เกิดเป็นอาชีพใหม่นะครับ ซึ่งในบึงพันขันแห่งนี้นอกจากจะมีปลา มีสัตว์เล็ก มีกุ้งฝอย ก็ยังมีพืชน้ำที่สามารถรับประทานได้ด้วย หนึ่งในนั้นก็คือสายบัวแดงนะครับ
กลับแล้วบ่พ่อ
หลายคักว่าบัวบาดงาม
มีสายบัวให้ขอดอกนะ
กะลำใหญ่ๆวะ ถ้าเราไปตำแซ่บเนี่ย ตำสมไหม เอาบัวไปตำสมกับแซ่บดิ
เพิ่นกินดอกบ่ผมขอดอกได้บ่